เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูเทพยอน No.1 นะฮะช็อตนี้ก่อนดีกว่าบูเข้าไป ยิงเข้าไปต่อระยะไกลแล้วก็โชะโชะโดเดะโดเดะกูไม่ตายกูเหนียวกูอึดกูอึดกูเหนียวนี่นี่มึงดูถูกเหรอต้นเกมกูของครบแล้วมาเด้มามึงมาป้อมก็ไม่กลัวมาเด้มาเด้กูมีป้อมช่วยเว้ยมาเด้ลุมเหรอลุมเหรอถอยดีครับ นี่เป็นไง ของขวัญจากฟากฟ้ากระดิ่ง Jingle Bell ไอสัตว์เป็นไงโดนไปอีกหนึ่งดอกฮิวเดซันเรียบร้อย บอกแล้ว No.1 นะฮะเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะฮะจะมีการสอนว่าจัดรูนเทพสไตล์เฮียสายเบิร์นเป็นยังไงไม่เหมือนใครแน่นอน
ลุยแหลกอะลุยแหลกลุยแหลกลุยแหลกอะมีแตกอะมีแตกอะรับรองคืนนี้มีแตกอะลุยแหลกอะลุยแหลกอะลุยแหลกลุยแหลกลุยแหลกอะมีแสบอะมีแสบอะรับรองคืนนี้มีแสบอะ
มาดูเฮียจัดรูนกันนะครับ รับรองว่าไม่เหมือนใครถ้าเหมือนใครให้กระโดดถีบขาคู่เลยอ่ะดูดิอ่ะเห็นไหมจัดให้มีทั้งพลังโจมตีอัตรา critical เห็นไหมแล้วก็จะมีใส่ Rampage ใส่ Onslaught เห็นไหม Rampage ทุกคนก็ใส่ SWOT ใส่ Sustain ด้วยเฮียให้มีเจาะเกราะเวทด้วยนะ เพราะว่าเฮียใส่ดาบฟ้า แล้วก็ยิงเร็วเห็นไหมยิงเร็ว 14 ไปดูเอา อยากดูมากกว่านี้กดติดตามในเพจ channel YouTube เฮียสายเบิร์นแล้วก็ TikTok เฮียสายเบิร์นด้วยนะจ้าจ้าจ้า